เล่าไงดีวะ เรื่องมันประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วหลังจากนั้นก็
Documentary นะครับ
document
ตามติดชีวิตโควิด
ทำ document กันดีกว่า แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผม
<laughs> ไม่เอาตามปกติดิ
สวัสดีครับผมค้างป้อยครับ วันนี้มาติดโควิดกับน้องเทสครับผม ไม่คิดเลยว่าจะการติดโควิดแล้วจะได้นอนกับคนที่เรารู้จัก วันนี้ครับผม2 กุมภา
นี่วันแรก
อย่างเร็วที่สุดเราก็คงออกได้ในวันที่ 11 กุมภา 10 วันพอดี
ใช่เหรอ 12ดิ
ก็10วันถ้านับวันนี้ไง
อ๋อ
ถ้านับวันนี้ก็10วัน
ติดมาจากที่ไหนฮะ
ที่เดียวกับมึง โอ้ยเฮีย
โคตรบันเทิงเลย
วันแรกเนี่ยทำเป็นขำไอ้สัตว์เดี๋ยวพอวันที่7ที่8ไอ้เฮียตีกันแล้วไอ้เฮีย กูอยากกลับบ้านโอ้มึงนึกสภาพดิแล้วสมมติผ่านไป 3-4 วันแล้วกูโคม่าอย่างเงี้ยกูนอน หายใจไม่ออก
แล้วผมเดินเข้าไปถามพี่ปอยเป็นไรครับ
พอเลยเฮีย
เมื่อกี้อะไรนะบอกโทรศัพท์ใช้ไม่ได้ใช่ไหม เลยทักไปบอกอะไรนะ
โทรศัพท์ใช้ไม่ได้ก็
เนี่ยนี่
ทักไปบอก พี่พนักงานในไลน์ว่าโทรศัพท์ใช้ไม่ได้ครับพี่พนักงานตอบว่าอะไร ก็ลองกดศูนย์โทรมาหาพนักงานได้เลยค่ะ ก็โทรศัพท์ใช้ไม่ได้ กดศูนย์ไม่ได้ครับพี่ ไม่ค่อยหานะ เราตอนแรกหากว่า
เฮ้ยเดี๋ยวใส่นี่เดี๋ยวผมเอาคอมมาด้วยตัดต่อเลยวันสุดท้ายอัพเลยอัพ YouTube เลย
เอาลงแล้วดังเลยเฮีย
อัพลงดังเลย
ขออย่างเดียวเลยนะ
อ่า
ไอเวลาถ่ายเนี่ย
อ่า
ตอนกูชักว่ามึงไม่ต้องถ่ายแล้ว
ใครจะไปถ่าย
คือเนี่ยบึ๊บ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 เนี่ยถ้าขึ้นความสูงประมาณนี้นะอันนี้ของคือแสดงว่าของพี่ละ
เอา
เพราะถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยของพี่ กะเพราหมูสับกับแกงจืดนะฮะ น้อยมากนะครับเยอะแต่ข้าวฮะกับน้อยฮะ หมูแพงฮะ
เป็นไรอะ
ของยังไม่หาย
หิวอะ หิว ไม่ได้ผมใส่คอนเทนต์ ผมนอนแล้วผมต้องได้ยินเสียงก๊อบแก๊บผมตื่นมาเลย
ไม่ได้เอากล้องมาเลยมึงเลย หิวดิ6 โมงเย็นแล้วไม่รู้แล้วตอนเนี้ยเดือนตะวันอะไรไม่รู้
มีหน้าต่างเลยนะ
โอ้
เปิดไปเจอแต่กำแพง <laughs> มีทำไมหน้าต่าง
คนป่วยเนี่ยเขาบอกว่าถ้า ยังกินอาหารได้เนี่ยถือว่าโอเคเพราะฉะนั้นต้องกินให้ร่างกายมีพลังงานครับ
เอ้ยเราสั่งของนอกเข้ามาด้วยเนี่ย
สั่งของนอกครับผมหมูทอดบัน
เฮ้ยเขาบอกว่าหมูทอดเนี่ยมันมีมุกด้วยไหมใช่
โอ้โห พูดแล้วฮากันเกลียวกราวเลยอ่ะ
สักหน่อยสักหน่อยสักหน่อยกินน้ำก่อนเลยคิดคิดกินน้ำแล้วก็คิดด้วย
เหมือนมันหมูย่างหมูเดินหมูทอด หมูยอ
ไอ้นี่ไงใครเป็นคนจับปลา
หมูทอด
เออทอดแห
อ๋อ
เออเห็นได้แล้วเห็นนะ
เบาๆเลย
เบาๆเบาแบบเบา
เบาเลย
เขาบอกกินข้าวมันเป็นเนี่ยกินแล้วเปลี่ยนหน้าไหม กินข้าวเปลี่ยนหน้า
อะไรนะ
กินข้าว
เฮ้ย
ของใหม่ของใหม่ ไม่มีใครเล่นนะ
เอาเสียงดีกว่าถ้างั้นอ่ะ
เอ้ยเปลี่ยนหน้าไม่มีใครเล่นนะ
เนาะ
ปึ๊บกินปุ๊บหน้าขึ้นมาปุ๊บโอ้โห เออ เหนื่อยยัง
เหนื่อยแล้ว
โอเคโอเค
แตกเหมือนกันครับคนนี้แตกทุกคนครับยืนเดียว เหมือนกูเลยเข้มๆเลยไม่มีจางเลย ใช่ เข้มปัดเลยเฮียมีคันคออะไรอย่างเงี้ยมี
เกา
โอ้โหดิมาให้ดูเลยครับผมของดีๆหนักๆทั้งนั้นเล่มแรกครับผมนี่1984ฮารุกิมุราคามิเล่มสุดท้ายครับอันนี้ของแรงเลยครับเซเปียนครับ นี่เรามาดูของฝั่งของน้อง
เทสครับ
เทสนี่เทสเขาจะเน้นอบุ๊ก มึงอ่านหมดแล้วมั้งพวกเนี้ย ท้องฟ้ามีน้ำตาเป็นส่วนมาก นี่นิ้วกลมนิ้วกลม อ้าวนี่กด
ตอนนี้ก็ทำมาม่ากินครับเป็นมาม่าแห้งเอ๋เป็นไงตั้งกล้องถ่ายเองชัดไหมชัดไหม
ฮะ
เช็คเฟรม
โหไม่โฟกัสเลยว่ะ
ปรับเลยปรับเลยโฟกัสมือ มาม่าโอเค คือตอนเนี้ยเป็นรสไข่เค็มพอผมกินปุ๊บผมเรียนเสียงได้
เอ้า ทำเป็นเล่นไป
วันนั้นผมกินแพ็คก่อนมันเป็นเสียงอ่านเถิดเทิง
เอ้าไอ้เหี้ยเป็นยังไง
พอกินแล้วผมก็อย่างนี้เลย
เอ้ามึงยังไม่ได้กินไม่ใช่เหรอ
ไม่ไงกินแพ็คเก่าไปมั้น
โอ ย
เอาขึ้นมาได้เลย
มันก็สามารถเอาขึ้นมาได้เลย
ใช่และกล่องหน้านี้ผมกินแองนาจงจื้อเข้าไป
เป็นยังไง
ก็ปิ้งอย่างเงี้ยแหละแยกแบบเนี่ยมาเปิดฝาเปิดอะไรโอ๊ย ร้องอย่าไปจับอย่าไปอะไรของมันเลยกินเสร็จแล้วก็เทียงไป
เออ
เดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วก็แยกกลาง
อ่ะ
กินเสร็จแล้วก็แยกกลาง
ชีวิตเด็กขอเลยนะ
ชีวิตเด็กหอเลยนี่ผมเปิดให้ดู
นี่โห
ดู on top เลย
COVID เลย COVID เลย
ไง เป็นไง โฟกัสไม่เข้า
โฟกัสเข้าละ อันน่ะ
เดี๋ยวรอไว้ก่อนเขาบอกอีก5 นาทีแล้วค่อยมาเปิดคืออย่าเปิดกลางทาง
อืม
เดี๋ยวมันหก ทำไมเงียบอ่ะ พามาดูหน้าต่างดีกว่าโรงแรมเขาก็จะมีหน้าต่างให้แต่ไม่รู้ว่าจะมีไว้ทำไม
จริงนะเว้ย มึน ซึมซึม
อะ ไม่ได้น่ามองเลย เดี๋ยวถ่ายดูตอนเช้าไหม เนี่ยมีแต่แบบเนี้ยเนี่ยแล้วก็ตู้แอร์ คือไม่รู้เหมือนกันว่าให้ดูอะไร ไม่ได้แบบจะลงใจขึ้นมา
ปิดเลยนะ
แต่ก็ไม่เป็นไร เช้าวันที่2ครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้
วันนี้ของจริงบอกเลย ไม่รู้วันรู้คืนน่ะ
นี่เช้าแล้วดูม่านดิดูม่านยังดำอยู่เลย
หนักแล้ววันนี้ นี่ขนาดเช้าเลย ตอนนี้10:30หมดสภาพทั้งคู่บอกเลย ไม่ไหว อาหารคนป่วยผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊วอะ
ผัดกับน้ำมัน คือผัดซีอิ๊วปกติกินแห้งอันนี้แบบเปียกเลย
น้ำมันมาเป็นน้ำแกง
น้ำมันแบบโอ้โห คนป่วยใครจะไปกินไหวอ่ะเมื่อวานเพิ่งบอกว่าให้เจริญอาหารได้ถึงจะดีโอ้โหนี่กูแดกอะไรไม่ลงเลยเสียงเสริงนี่กูไปหมดแล้วเนี่ย
พี่ตูนยังได้อยู่ไหม
พี่จูนยังได้อยู่ครับผม ขอแค่มีความเชื่อใครๆก็เป็นได้
เป็น COVID นะคนมีความเชื่อ COVID ไอ้เหี้ยไม่อยากมีความเชื่อแล้ว นอนอยากนอน
แยกย้ายครับ
ยาต้านไวรัสครับกินทีละ9เม็ด เคเยอะมากไม่เคยกินยาเยอะเท่านี้มาก่อน อันนี้คือกินทีเดียวนะแล้วเดี๋ยวตอน4 ทุ่มอีก9เม็ด มื้อเที่ยง ของวันที่2วันนี้มีอะไรเซอร์ไพรส์มื้อเที่ยง
วุ้นมะพร้าวครับ
เซอร์ไพรส์ยังไงฮะ
เคยกินวุ้นมะพร้าวแบบนี้ไหมคือปกติมันจะกินกับน้ำแข็งใสกินแบบไอติม
ขนมหวาน
มันคือท็อปปิ้งแต่นี่ให้กูแดก pure เลย <laughs> ให้กูกิน pure เลย
ไม่ให้สั่งน้ำแข็งใสมาหรือเปล่า
ไม่มีนะปกติอะถ้าอุ้ย
นี่เหนียว
มาของใหม่ครับมีของมาส่งอีกแล้วดูกันก่อนครับว่าเราจะได้อะไรครับ เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยชามะนาวแย่งน้ำแข็งมาให้ว่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
ชามะนาวชามะนาว
เฮ้ยคือชามะนาวอ่ะกูสั่งพร้อมข้าวแต่มาแค่นี้วะ
<laughs> เอาล่ะ
ทำไมวะ อ่ะกินกันกินกัน
เหมือนมาเที่ยว
โอ้โห นี่คือแม่ผู้ประเสริฐจัดมาให้ชุดใหญ่เลย
กะว่าไม่ต้องกลับบ้านอ่ะ
ของที่สั่งได้ครบแล้วครับอยู่กันยาวๆแดกก่อนแล้วกันงั้น
unbox ไหม unbox <laughs> แล้วเดี๋ยวเรามา unbox เนี่ย
เดี๋ยวจัดให้ เจอล้อชื่อแม่ครับผมโอ้โหมาคำแรกนี่ล้อชื่อแม่ก่อนเลยนี่มึงซ้อนในซ้อนเลยนะถ่ายอันนี้และนี่มึงมา
ซ้อนในซ้อนอะ
vlog อีกกู
ใช่
ใครมีคำถามอะไรส่งเข้ามาได้นะครับวันนี้
ไม่น่ามีใครถาม
พี่ตูนกับพี่แดกพร้อมที่จะคุยนะครับผม
เป็นพี่อ้อยพี่ฉอดก็ได้อะ
คุยได้หมดเลยนะครับทุกปัญหามีทางออกครับผมโลกมันกลมสังคมมันเหลี่ยมนะครับเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกครอบครัว ไม่ได้นะครับ
ไปแล้วคุยกับกำแพงแล้ว
โอ้ย เจ็บมากครับพี่แดก วันนี้แม่งผ่านไปเร็วเหมือนกันนะเรานอนกันทั้งวันเลยเสียงก็อย่างที่เห็นนะครับ เสียงหล่อหน่อยติดหล่อโหแต่ร่างกายแม่งไม่ค่อยดีเลย ดูอย่างแม่งยืดไปแม่งแบบ โอ้ย
ดูตู้เย็นหน่อยไหมตู้เย็นเรามีอะไรบ้างวันนี้
ตู้เย็นนะฮะ
หืม แน่น
แน่น
ของแน่นบอกเลย
ไอ้เหี้ยวุ้นมะพร้าวมึงจะกินไหมเนี่ย
ไม่กิน
เหรอ
ไม่รู้จะกินกับอะไร เออดูดิเอาวุ้นมะพร้าวมาให้เรากินกับอะไรอะ
แดกแม่งซะเลยอะ อย่างน้อยก็เป็นน้ำตาล ให้ความหวาน ก็ไม่เคยกินเปล่าๆงั้นนะ
เป็นไง
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันเหมาะจะกินน้ำแข็งใสแค่นั้นแหละ อย่าหาทำ
อย่าหาทำให้กูกินอีก
ไม่ใช่ไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกใจด้วย เฮ้ย เจอกันอีกแล้ววันที่3
เฮ้ยแต่วันนี้ผมรู้สึกดีขึ้น
ดีขึ้นใช่ไหม
ในแง่ร่างกาย
ทางเรื่องจิตใจอะ
โอ้จิตใจ ย่ำแย่สวนทางกัน
เฮ้ยถ้าผมอะรู้สึกว่าสุขภาพโอเคขึ้นนะแต่ว่าร่างกายอยากพักผ่อนแบบมากๆวันนี้นอนทั้งวันเลยอะ
ยาแก้แพ้
อืม
เพราะว่า
ผมเมื่อคืนยาแก้แพ้ของอะไร
พอกูกินคืนแรกแล้วก็น่ะเมื่อตื่นมาแม่งก็แบบสมซานเลยอ่ะ
อืมเมื่อตอนกลางวันเป็นไงเอายามาให้
เอายามาให้ปัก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 
ไม่ให้โอกาสกูลุกเลย
ผ่านไปไม่ถึง2 วิให้กูใส่แมสอะไรปะคนไข้เอายามาฮะ รอกูก่อน
เอาไว้ข้างนอกก็ได้วางไว้ก่อนก็ได้รีบอยากเจออยากเห็นหน้า
วัดความดันอย่างเงี้ยเอาแล้วก็เห็นเขาวัดกันแล้วก็ออกไปเขาก็บอกว่าอ๋อฝั่งนี้ยังเดี๋ยวก่อนนะคะรอเกือบครึ่งชั่วโมงปาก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 วัดความดันค่ะวัดความดัน
กลัวไม่ได้ยิน
2 วิ2 วิ วัดความดันรู้แล้วก็รอหน่อยสิ
เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนเราทำไวรัลกันเนี่ย
ก็เดี๋ยวจะอินเสิร์ตคลิปขึ้นให้
นี่เดี๋ยวอินเสิร์ตคลิปไปเลย
เขาดังแล้วเนี่ย เขาต้องไม่เป็นตากล้องแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาต้องถ่ายตัวเองแล้ว
นี่ อันนี้
พี่แดกเนี่ยเป็นนักร้องที่เสียงมีเอกลักษณ์มาก จนถึงวันเนี้ย ครับ ก็ไม่มีใครเสียงเหมือนพี่แดกเลยนะ
มีป๋ามีจริงนี่นะ
รู้ว่าเสื่อมแต่คงต้องขอลอง
จะไม่มีได้ไงครับป๋า
ไม่มีได้ไงป่าไม่รู้จักผม แต่ตอนนี้พี่แดกหาผมอยู่นะ
ตามหาอยู่เหรอ
<laughs> ตามหาอยู่
เอามึงไปเล่นก๊อปปี้โชว์แทนเขาเหรอ
เอามากระทืบเนี่ย
ลองดิลอง
ฮะ
ลอง
รู้ว่าเสียม
คุยอยู่มึงหันมาถ่ายเลย
ใช่สวัสดีครับคุณคังโป้ย
สวัสดีครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ของการกักตัวครับ
หกป่ะ
น่าจะเอ้ย5หรือเปล่าวันนี้5แล้ว
ห้าเองเหรอวะก็ครึ่งทางไหมครึ่งทางเองเหรอวะ <laughs> ทำไมดูครั้งแม่งเหนื่อยเหลือเกิน
แล้ววันนี้เราเจออะไรอีกมั้ง
เจอความบ้งของพยาบาล
เป็นยังไงฮะ
ดอกแรกก็คือเมื่อเช้าไม่ได้มาวัดไข้พวกเรา วัดทุกห้องเลยนะ วัดไข้ค่ะวันนี้มีพยาบาลคนเดียวนานหน่อยนะรอ 8:30ก็แล้ว9 โมงก็แล้ว10 โมงก็แล้วเปิดประตูไปไม่มีใครอยู่เว้ย ไม่มีพยาบาลอยู่สัก11 โมงพยาบาลมาเอายามาให้พี่เมื่อกี้ลืมวัดความดันวัดไข้ป่ะครับหรอลืมหรอแล้ว เราแข็งแรงดีไหมล่ะ
<laughs>
ก็แข็งแรงดีครับพี่ งั้นก็ตามนั้นแหละค่ะ
ทำนั้นคืออะไรวะ
ไอ้เหี้ย
ไปครับวันสุดท้ายของผมมาแล้วครับผม
ครับผมเมื่อกี้โอเปอเรเตอร์เพิ่งโทรมาบอกนะครับ เรียนสายกับคุณพัชนนท์หรือเปล่าบอกกลับบ้านได้แล้วนะครับ เป็นคำที่ใครๆก็รอคอยนะคุณได้สิทธิ์ก่อนผม1 วันนะฮะ
เป็นไงบ้างฮะ เลยตลอดเวลาตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันมา
ก็อึดอัดครับเพราะว่าชักว่าวลำบากครับวันนี้ผมก็ได้ชักว่าวอย่างเต็ม้ภาคภูมิ
โอ เต็มสูบนะ
แก้ผ้าวิ่ง ทั่วห้องเลยฮะ
โอ้
ถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า หากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอ กอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่าให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไป